ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปบรรยายนะครับ ครั้งที่สามนะครับ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าตลาดวิชานะครับของสายห้านะครับ เป็นการเอ่อสอนเรื่องวิชาการนะครับ ประจำเดือนนะครับผมของทุกทุกหนึ่งเดือนจะมีหนึ่งครั้งนะครับผมก็รอบนี้นะครับ ก็ มีคนที่มาฟังบรรยายนะครับผมตั้งแต่อายุงานตั้งแต่หนึ่งเดือนนะครับ จนถึงสิบห้า สิบห้าปีนะครับผมก็มีความหลากหลายนะครับ รอบนี้นะครับ แล้วก็จำนวนคนฟังนะครับก็เยอะที่สุดนะครับผมก็คือในสามครั้งนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่หลังโควิดมานะครับ ก็แปดสิบคนนะครับผม อ่าความท้าทายครั้งนี้นะครับก็คือความหลากหลายแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่แทบจะไม่รู้อะไรเลยนะครับ จนถึงรู้ถึงประสบการณ์สิบห้าปีแล้วนะครับผมก็ แน่นอนครับวันนี้รอบนี้ผมอยากใช้คำว่ารู้เขารู้เรานะครับผมก็รู้เขายังไงครับก็ผลนี้นอกจากคนบางคนก็ไม่รู้จักเลยนะครับผมก็บอกว่ามีใครเคยมาเรียนกับผมบ้างนะครับในครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองก็ตามนะครับช่วยยกมือหน่อย ผมจะได้รู้ว่าเรื่องไหนที่ผมพูดไปแล้วและเขาฟังไปแล้วนะครับผมจะได้สอดแทรกหรือว่าเสริมอะไรกันได้ถูกนะครับผมแล้วก็คำถามที่สองผมว่าอายุงานนะครับผมแต่ละท่านเนี่ยนะครับกี่ปีกันบ้างนะครับบางคนก็เดือนนึงนะครับผมเห็นแล้วเดือนนึงเพราะว่าเพิ่งเข้าตัวแทนมาตรฐานกับผมในครั้งแรกก็มีอยู่บางคนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มันก็ยกมือว่าไม่เกินห้าปีนะครับสองปีสามปีสี่ปีห้าปีนะครับแล้วก็หกถึงสิบปีนะครับกี่คนนะครับสิบเอ็ดถึงสิบห้าปีกี่คนนะครับก็ช่วยยกมือนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรบ้างนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือผมมาก่อนมาสี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อดูบรรยากาศดูความพร้อมของอุปกรณ์แล้วก็ เข้าไปถามคนที่จัดงานว่างานนี้เป็นยังไงนะครับผมจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะพูดอะไรยังไงดีนะครับให้สอดคล้องกับ วิทยากรของคนที่ผ่านๆมาแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับรู้รู้เรานะครับก็คือสร้างกิจกรรมร่วมร่วมกันแสดงนะครับเนื่องจากว่าแน่นอนครับส่วนใหญ่เราไม่ได้รู้จักนะครับผมรอบนี้นะครับก็ให้ผมก็เรียกเฉพาะคนที่รู้จักนะครับ จากใช้ใช้ประสบการณ์จากครั้งที่สองนะครับเรียกคนรู้จักนะครับมาสร้างความคุ้นเคยก่อนเช่นทำกิจกรรมต่างๆนะครับกิจกรรมคำถามว่าเอ๊ะโอกาสคืออะไรอะไรครับให้มาแสดงให้ดูบ้างนะครับผมเพื่อสร้างความคุ้นเคยแล้วก็ความเป็นกันเองมากขึ้นนะครับคนจะได้กล้าถามนะครับผมกล้ายกมือแสดงออกนะครับผมแล้วก็รอบนี้ครับก็จากประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่พูดเร็วเกินไปนะครับผมก็เลยวางนาฬิกา ใต้จอโปรเจคเตอร์ซะเลยนาฬิกาแบบนาฬิกากลมๆที่ติดผนังครับถอดมา ให้เขาถอดมาวางใต้โปรเจคเตอร์แล้วทุกครั้งที่ดูโปรเจคเตอร์เนี่ยผมจะดูว่าอ๋อผ่านไปห้านาทีสิบนาทีจะได้รู้ว่าควรใช้เวลายาวขึ้นหรือว่าสั้นลงนะครับผมนี่คือจากประสบการณ์ครั้งแรกนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับก็คือผมคิดว่าการบรรยายในรูปแบบพวกนี้นะครับเราไม่รู้เลยว่าในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีคนฟังเนี่ยนะครับผม เป็นแบบไหนเช่นประสบเคยฟังเรามาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์มีประสบการณ์การทำงานกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้มาด้วยความสมัครใจนะครับผมก็เลยผมคิดว่างานอบรมแบบนี้มันเป็นเหมือนงานศิลปะนะครับก็มีความสนุกท้าทายแบบนึงนะครับก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปตามผู้เรียนนะครับดังนั้นนะครับจากประสบการณ์ก็เลยว่า เตรียม PowerPoint นะครับเป็นแบบ เป็นไฟล์ไฟล์ต่อหนึ่ง PowerPoint PowerPoint หนึ่งเรื่องก็หนึ่งไฟล์ PowerPoint หนึ่งเรื่องหนึ่งไฟล์นะครับเพราะว่าเผื่อเราจะมีการปรับเปลี่ยน PowerPoint ได้นะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ PowerPoint เดียวสมมติว่า PowerPoint เดียวเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหน้าครับเวลามาไล่หาผมคิดว่ามันจะหายากกว่าที่เราแยกเป็นไฟล์ PowerPoint ที่อยู่ใน task ของงานตรงนี้นะครับ ด้านล่างเหมือนเราจอคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับคิดว่ามันจะ มันจะ smooth กว่าง่ายกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จนะครับ ก็ช่วยคนเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับผมก็มีอะไรก็จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ